เย้ คุณอยู่กับหนุ่มนะ วันนี้ผมขึ้นมาที่ดอยอินทรีย์ครับ เชียงรายอากาศโหโคตรดีดีนะ เดี๋ยวเราจะลงไปแปลงข้างล่างกัน มาขึ้นเอาต้นไม้มะค่าโมง มาถวายพระอาจารย์นะ กับท่านเจ้าอาวาสนะครับ ภารกิจเสร็จสิ้นเรื่องต้นไม้ละ เย้ เดี๋ยวจะพาเจ้าอาวาสไปที่แปลงกสิกรรมด้านล่างนะ เป็นหมู่บ้านศีลห้า หมู่บ้านเกษตรพอเพียงข้างล่างครับ นู่นที่เราจะลงไปนะ นี่เลย แปลงนี้ครับ แปลงตรงนี้เลยฮะนะ ที่เขาจะทำหมู่บ้านใหม่ขึ้นมานะ เป็นหมู่บ้านต้นแบบด้วยเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลนะ แล้วก็ทำตามทฤษฎีของในหลวงแล้วครับ แล้วแปลงของพวกเราก็จะอยู่ตรงเนี้ย เป็นหมู่บ้านใหม่แห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายครับ คุณอยู่กับหนุ่มนะ หนุ่มก็จะเล่าให้ฟัง แวบ ซูมกว้างๆ ไปละ